ตอนนี้เราอยู่ บ้านนนแต้นะครับ อยู่บนถนนเส้น สองศูนย์ศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์เก้า ตรงเริ่มต้นจากบ้านสำราญนะครับ บ้านนนแต้ บ้านโคกเปี้ย โคกศรีนะครับ แล้วก็ออกไปทางบ้านทุ่ม หรือจะออกไปทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ ตรงนี้เป็นสะพาน อ่า เป็นห้วยบุรีนะครับ สะพานข้ามห้วยบุรีก็คือข้ามห้วยตรงนี้เป็น อ่า เทศบาลตำบลบ้านคอนะครับ เนี่ย ตรงนี้บ้านสำราญ มาถึงตรงนี้เป็นบ้านคอแล้วตำบลบ้านคอนะครับ เนี่ยถนนดำเส้นเห็นป้าย ผู้แทนหาเสียงเป็นบ้านคอแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ตำบลสำราญแล้วนะครับ เราข้ามมาตรงนี้แบบนี้นะครับ สองข้างทางเราจะเห็นเสาไฟฟ้า ด้านในข้างขวามือตรงนี้จะเป็นบ้านจัดสรรนะครับ บ้านจัดสรรอยู่ข้างในนู้นลึกๆนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้าน อ่าสมบูรณ์สุขมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่นี่ปากทางเข้าตรงนี้ครับนี่ปากทางเข้าบ้านจัดสรรตรงนี้อ่า อ่าของเราอยู่ตรงนี้ครับที่ดินนี่ครับ นี่เลยที่ดิน ที่ล้อมรั้วขาวๆตรงนั้นนะครับ เนี่ยติดถนนเส้นนี้มีคนเป็นเจ้าของแล้วนะครับเหลือแปลงสุดท้ายนี่ ตีไฟเลี้ยวซ้ายไว้เลยนะครับ แปลงสุดท้ายนี่เจ็ดสิบตารางวาตรงนี้ จากจุดนี้ไปถึงถนนมิตรภาพนี่ประมาณสามกิโลนะครับ วิ่งไปตามถนนเนี่ยครับ ถนนตรงนี้กว้างห้าเมตรนะครับกว้างห้าเมตร ที่ดินถมแล้วนะครับ ถมตั้งแต่ปีหกสองครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสองถมแล้วเรียบร้อย มีมีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะครับ เพื่อนบ้านก็จะสร้างบ้านเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แปลงสุดท้ายตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงนี้ครับ แปลงนี้ เจ็ดสิบตารางวาหน้ากว้างสิบสี่เมตรนะครับ ลึกสิบเก้า เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้นะครับผมเจ็ดสิบตารางวาหน้ากว้างติดถนน ตรงนี้สิบสี่เมตรนะครับหน้ากว้างติดถนนสิบสี่เมตร ถนนกว้างห้าเมตรนะครับ นี่ครับ พื้นที่ ดินถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ถมตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ตรงนั้นก็เป็นแปลงของเพื่อนบ้านชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ นู่นก็ ผู้สาวเกาหลีครับผมนู่นแปลงแรกนะครับ ที่ถนน สนจิตสนใจครับ แปลงสุดท้ายครับผม สามารถขยายได้ด้วยนะครับ อ่าขยายได้อีกแปดสิบตารางวา เป็นร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ จะสนใจติดต่อมาครับผม อันนี้สร้างได้เลยนะครับ มีน้ำมีไฟเดินได้เลยนะครับ ด้านหน้าห่างจาก ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ถึงถนนดำตรงนั้นน่ะ ตรงที่เป็นไฟนะครับ ประมาณหกสิบสี่เมตรนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จนถึงไฟฟ้าแล้วก็น้ำหกสิบสี่เมตรนะครับผม โอ้ลมเย็นสบายมากเลยครับ ลมเย็นสบายมาก ตรงนี้ แปลงสวยครับผม บรรยากาศดี ใกล้ถนนใหญ่ นะครับ รถวิ่งมาพอดีเลย ถนนดำนะครับนะ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ตอน ที่เป็นทุ่งนาเนี่ยโอ้ตอนที่ปลูกข้าวนี่ ตรงนี้จะหอมข้าวมากนะครับ น้ำไม่ท่วมครับนี่สูงมากนะครับสูงมากน้ำไม่ท่วม เจ็ดสิบตารางวาครับผมขยายได้อีกแปดสิบนะครับ รถจะวิ่งตลอดนะครับ ยิ่งตอนช่วงเย็นๆนี่รถยิ่งเยอะนะครับ ตรงนี้ ถ้ามองไปไกลตรงนู้นจะเห็นบ้านจัดสรรนะครับ อยู่ลึกๆนะครับ ของเราไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นนะครับ เราอยู่ติดถนนแทบจะติดถนนเลยก็ว่าได้ครับ ตรงนี้ห่างจากถนนประมาณหกสิบสี่เมตรนะครับ ขนาดเอง ส่วนถนนด้านหน้านี่ก็กว้างห้าเมตรนะครับผม รถไม่ได้พลุกพล่านวิ่งได้สบายครับ มาสำรวจที่ดินครับ โอ้ที่ดินลูกค้านะครับ ซื้อไปแล้วเรียบร้อยดูมะม่วงเลยครับมะม่วงดกเต็มต้นเลย มะม่วงอยู่พื้นนี่โอ้โห อันนี้เป็นบักม่วงน้อยนะครับ บักม่วงกสนี่ หายากนะครับมะม่วงพันธุ์นี้ เอาไปปาดเอาไปตัดหัวตรงนี้แล้วก็ยัดข้าวเหนียวเข้าไปนี่แซ่บอร่อยมาก อือหือ นี่ดกเต็มต้นเลยนะครับนี่ ดูดีๆนะครับในในคลิปเห็นหรือเปล่า แต่ว่ามาดูจริงๆตรงนี้ดกเต็มต้นเลย โอ้โห